ทอล์กโชว์ไงมัลลิกาวาไรตี้ทอล์กโชว์ เออมัลลิกาวาไรตี้ทอล์กโชว์เนี่ยจะมาให้พูดอะไรเป็นสลัตตะสาระล่ะ เออ จะให้พูดเชิงวิชาการงานวิจัยก็ไปอ่านงานวิจัยเอาเองก็แล้วกัน จะให้พูดเป็นข่าวพรุ่งนี้ตื่นเช้าก็ดูสรยุทธ์นู่น รายการมัลลิกาพูดในสิ่งที่มัลลิกาจะไปกินอากาศบันเทิงเขาแฮชแท็กอยู่ว่ามัลลิกาวาไรตี้ทอล์กโชว์ มัลลิกาคือใครกูคนเดียวเนี่ยแหละวาไรตี้ก็คือปกิณกะต่างๆรวมกันทอล์กโชว์ talk ไปก็พูดโชว์ไปว่าการแสดงมัลลิกาวาไรตี้ทอล์กโชว์การแสดงการพูดของฉัน ปะโท มึงจะมาพูดไปเรื่อยพูดไปลำเลยล่ะ มึงอยากจะพูดเอาสระตะสาระ มีข่าวเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องเรื่องเขียนสคริปต์ข่าวเป๊ะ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 นู่น ตื่นเช้ามาเจ็ดโมงครึ่งไปดูสรยุทธ์ เออ เป๊ะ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 ตามสคริปต์เป๊ะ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 เข้าใจยังนั่นแหละผิดบ้างถูกบ้างก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เป๊ะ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 ตามสคริปต์เป๊ะเป๊ะเป๊ะไม่ต้องดิ้นไปทางไหน ส่วนของมัลลิกาไม่ใช่รายการข่าว นี่เป็นรายการโชว์ เข้าใจไหมไอ้ที่นั่งดูดูกันอยู่เนี่ย เออเขาดูโชว์ โชว์ยังไงอะโชว์การพูดไง เออพวกมึงนี่ เนี่ยพูดจนหัวนวลแล้วไม่เข้าใจคอนเซปต์รายการสักทีหนึ่ง รายการนี้ปฏิวัติวงการบันเทิงบวกกับปฏิวัติวงการข่าว กลายเป็นข่าวและความบันเทิง อืมขอบพระคุณมากเลยอ่ะที่นั่งอะไรไม่ได้ดิจิตอลวอลเล็ตนะยังหาเงินไม่ครบเลยนะยังหาเงินไม่ได้เลยนะเดี๋ยวต้องไปปรึกษาหัวแตกเลยนะต้องไปหาเงินหัวแตกเลยนะต้องไปขอดมาจากไหนนะไม่ใช่เป็นเงินส่วนตัวนะเงินชาตินะนะเราต้องไปคุบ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 ตะคุบมาว่าเอามาจากไหนเอาจากโครงการใดนะขูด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 มานะต้องไปขูดมาเลยนะ เออ แล้วถ้าเกิดการทุจริตแท้เกิดการทุจริต รัฐธรรมนูญฉบับปีหกสิบยังไม่ได้แก้นะ ยังไม่ได้แก้นะกว่าจะแก้ได้ในสามปีสี่ปียังไม่ได้แก้นะ ยังไม่ได้แก้นะถ้ายังไม่ได้แก้ถ้ายังไม่ได้แก้แปลว่าถ้าเกิดบริหารผิดพลาดจะสามารถติดคุกสิบห้าปีถึงสามสิบปีนะ บริหารผิดพลาดใช่บริหารผิดพลาดอย่างเดียวเนี่ย รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยใช้หลังปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะเป็นรัฐธรรมนูญปีหกสิบนะ เออ ไม่เหมือนกับรัฐธรรมนูญตอนสมัยยิ่งลักษณ์บริหารอันนั้นเนี่ยบริหารผิดพลาดแต่ไม่ติดคุกในคดีผิดพลาดแต่ไปติดคุกคดีทุจริต แต่ของเศรษฐาถ้าเกิดแค่ผิดพลาดติดคุกสิบห้าปีถึงสามสิบปีแล้วถ้าเกิดมีคดีทุจริตก็ไปคุกทุจริตนั้นอีกก็บวกไป เออนั่นแหละท่านผู้ชม ออกไปอย่างเท่ออกไปออกไปช่องธรรมชาติ ออกไปออกไปตามธรรมชาติช่องธรรมชาติแล้วแล้วก็กลับมาอย่างเท่ๆไง หึเออนั่นแหละกลับมาอย่างเท่ๆ แต่แต่ต้องรออายุเจ็ดสิบห้าก่อนนะ แต่ต้องกลับมาอย่างเท่ๆก็ต้องอายุเจ็ดสิบห้าก่อน ถ้าอายุไม่ถึงมึงก็ไม่แก่ไง ถ้ายังไม่แก่ก็ไม่มีโรคไง ถ้าไม่มีโรคมันก็ไม่เจ็บไม่ป่วยไง ถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยมันก็ไม่มีเงื่อนไขไง มึงต้องรอให้แก่ก่อนมึงถึงจะมีเงื่อนไข ถ้ามึงไม่แก่โรคภัยมันจะมาได้ยังไงไอยังไม่ไอเลย มันจะไปขออะไรได้ละไอยังไม่ไอเลย เออมันต้องแก่มาโรคมา จะมาสารพัดอะไรมาสารพัดมาปุ๊บนั่นแหละประเภทที่ฉีดสายยางใส่เออนั่นแหละแบบนั้นน่ะถึงจะนะคะ มีเขาเรียกว่ามีคุณสมบัติครบต้องแก่ก่อนคนเราไม่แก่ร่างกายมันไม่เปื่อยคนเราถ้าไม่แก่ร่างกายมันไม่เปื่อยบางคนอะรุ่นเศรษฐาอย่างเงี้ยตื่นมาแล้ววิ่งจ็อกกิ้งตื่นมาแล้วรุ่นวิ่งจ็อกกิ้งใช่ไหมเตะฟุตบอลจ็อกกิ้งเตะฟุตบอลจ็อกกิ้งและอายุหกสิบกว่าเงี้ย แล้วก็แข็งแรงกว่าคนอายุห้าสิบอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดหนีไปสิบเจ็ดปีสิบแปดปีกลับมาเนี่ยถ้าเกิดหนีไป สิบห้าปีสิบ สิบห้าปีเหมือนทักษิณใช่ไหมหนีไปสิบห้าปีก็จากหกสิบเอ็ดจากหกสิบกว่าก็ปาเข้าไปเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าก็พอดีอย่างนี้ไปสิบห้าปีสิบห้าปีก็กลับมาอย่างเท่ๆเออแต่ว่าด้วยความที่ร่างกายอาจจะแข็งแกร่งแข็งแรงอ่ะเพราะฉะนั้นก็กระดูกกระเดี่ยวอาจจะดีกว่าเพราะฉะนั้นมันก็ ไม่มีโรคไงเออตอนนี้แกดูแกดีขนาดไอแกยังไม่ไอเลย